โอ้ สังเกตเห็นอะไรเนี่ย นะครับอ่าดูก่อน สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับสวิตช์ ทีนี้นะครับสังเกตเห็นตรงนี้ เพื่อนเห็นนะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ เอ็น ซี นะครับเพื่อนๆ สวิตช์ เอ็น ซี นะ นั่นก็หมายความว่าในกรณีที่ปล่อยแบบนี้นี่ขานี่จะถึงกันนะ ในกรณีที่กดเข้า สวิตช์ก็จะปล่อยจากกันนะครับ ครับนะสวิตช์ตัวนี้ นะครับมันเป็นสวิตช์ เอ็น ซี นั่นเพื่อนนะ ถ้าถ้ากดเข้าแบบนี้นะครับกลไกมากดเข้านะครับมันมันจะไม่ต่อ ถ้าปล่อยมันต่อนะครับนะนี่ขานี้นะครับนะ ขา เอ็น โอ มันไม่ได้มีนะเนี่ยเห็นไหมขา เอ็น โอ มันจะออกมานี้นะ นะครับมันไม่มีนะมันมีแต่ขา เอ็น ซี นะมันเป็นสวิตช์ เอ็น ซี ครับในกรณีที่ไม่กดอยู่อย่างนี้มันต่อเลยนะฮะเพื่อน แกะดูภายในสวิตช์กันหน่อยครับอาจจะมีมดเข้าหรืออาจจะเป็นสนิมก็ได้ สวิตช์ออกมาเห็นมดนะครับ นี่ครับมดอยู่หน้าสัมผัสนั่นนะเพื่อนนะ นะครับนะ สวิตช์แบบนี้เนี่ยครับ หากเป็นกดติดเนี่ยครับนะ แล้วปล่อยดับเนี่ย มันจะมีขาแบบนี้อยู่ตรงนี้นะเพื่อนเวลากดเข้าไปนะเพื่อนนะ มันจะมีสองแบบนะครับ สวิตช์แบบนี้มันจะมีสามขาก็มีสองขาก็มี ถ้ากดเข้าแล้วต่อนะมันเป็น เอ็น โอ นะมันจะต้องมีอีกขาหนึ่งเพิ่ม นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ เอ็น ซี คือปล่อยอย่างนี้มันต่อกันนะครับระหว่างสองขั้วนั่นนะครับ แล้วทีนี้หน้าสัมผัสมันมีมดครับไอ้ที่เห็นเป็นกระจุกอยู่นั่นคือมดนะครับ เราทำความสะอาดออกไป มันก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับ นะ หากมีเปลี่ยนได้เลยนะครับ หากไม่มีทำความสะอาดเอา นะครับ ขี้เกียจไปซื้อแบบนั้นนะนะ หากไปซื้อก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ ร้านอิเล็กทรอนิกส์ใกล้บ้าน อ่ะลองทำความสะอาดดูนะครับถอดออกมาปัดฝุ่น ปัดฝุ่นมดนี่ครับมดนะครับเนี่ย มันเป็นมดนะครับเนี่ย อ่าโครงสร้างเป็นแบบนี้นะ อ่ะดำเนินไปนะครับ กองทัพมดนะครับ นะครับมดนะครับเนี่ย เขามาอยู่ที่หน้าสัมผัสเนี่ยครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ทำความสะอาดนะครับปัดฝุ่นออกทำความสะอาดหน้าสัมผัสนี้นะครับ เอามดออกนะครับทำความสะอาดนะครับ ประกอบเข้าไปโอ้ นะครับนะ เอ็น ซี นะครับ ในสภาวะสวิตช์ไม่มีการกดนะครับมันจะต้องต่อนะครับเพื่อนๆมันจะต้องต่อ เนี่ยอย่างนี้แหละไม่ได้กดนี่แหละมันจะต้องต่อนะ น่านต่ออยู่ ต่อต่อต่อ หากมีการกดแดงๆนี่นะเพื่อนนะหากมีการกดแดงๆนี่มันจะต้องตัดการต่อนะตัด ต่อนะครับ นี่นะครับนะ โอ้ โอ้ได้ผลละนะครับได้ผลดี นะทีนี้ก็ดำเนินการประกอบเข้าแล้วก็จะเอาไป ใส่นะครับนะ เอาสวิตช์แบบนี้นะเพื่อน นี่นะเพื่อน เอาใส่นะครับเอาใส่ละ เตรียมความพร้อมในการเปิดด้วยเนี่ย เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก น่านเขียวแล้วนะครับนี่เห็นไหม ปิดนะครับปิด นี่ เปิดนะครับเปิด นี่ นะครับ และทีนี้เราก็มาลองชุดนี้นะครับ ลองชุดนี้ การที่จะลองว่าเครื่องใช้งานได้ไม่ได้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆโดยที่ไม่ต่อน้ำเข้านะครับ เราก็ต้อง มาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ดูใหม่นะครับ เวลาเปิดน้ำนะครับน้ำมันจะมาดันกลไกที่อยู่ข้างในนี่นะฮะกลไกที่อยู่ข้างในนี้มันจะมีแม่เหล็ก นะครับ มันจะเคลื่อนตัวมาแล้วก็มาตรงนี้ นะครับตัวดำๆเนี่ยมันเป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับสวิตช์ตรวจแม่เหล็กถ้ามีแม่เหล็กมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำงานนะเพื่อนนะ แล้วก็มีคำสั่งฟ้องเข้ามาที่ชุด ชุด ควบคุมความร้อนเนี่ยชุด ชุดหรี่ไฟเขาเนี่ยนะครับนะให้ทำงานไปตามที่เราปรับในส่วนของการปรับความร้อนนี่ เราตั้งมันขึ้นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับจะต้องมีหลอดนี้นะเสียบผ่านหลอดด้วยนะครับหากไม่เสียบผ่านหลอดตัวนี้มันจะไม่มีที่ให้เราสังเกตนะ นะครับนะหลอดนี้นะครับนะ นี่นะครับ เสียบปลั๊กผ่านหลอดนี้นะเราจะเปิดหลอดเดียวสองหลอดสามหลอดก็แล้วแต่เลยนะครับได้หมดเลย อ่าเดี๋ยวเราหรี่ตัวนี้ลงสุดก่อนนะครับ เราตั้งเครื่องมันขึ้นนะตั้งเครื่องมันขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้มันจะมาแล้วนะ แม่เหล็กมันจะมาแล้วนะครับ ตั้งลง ตั้งขึ้นแบบนี้ ถ้าเทลงนะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ หลอดไฟมันทำงานแล้ว อ่ะ ตั้งขึ้นนะครับ ถ้าเทลงนะครับ แม่เหล็กมันจะเคลื่อนกลับลงมานะครับ อ่ะ ตั้งขึ้น นะครับนะ แล้วทีนี้เราก็เร่งตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตหลอดไฟนะครับ ว่าหลอดไฟมันจะเพิ่มความสว่างขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับนะ ตามที่เราเร่งนี้นะครับนะเพื่อน นี่นะครับนะ นี่ก็แสดงว่าชุดนี้ทำงานได้นั้นเพื่อน แทนการต่อน้ำเข้าจริงๆนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ก็ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้หากเทลงมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันก็จะมีปัญหาอยู่ตรง ไอ้ชุดกลไกที่จะมาตรวจสอบน้ำนี่แหละว่ามันเคลื่อนตัวมาเนี่ยบางทีมันมีฝุ่น หากเครื่องมัน มันหยุดใช้ไปนานมันจะเป็น แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเพิ่งถอดมาเนี่ยแล้วก็แรงดันน้ำมันยังดีอยู่มันจะไม่มีปัญหา ทีนี้นะครับหากในกรณีที่เราเอาตั้งขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ก็ดังที่กล่าวนะครับ กลไกข้างในนี้มันอาจจะมีตะไคร่น้ำขี้ตะลึนน้ำนะครับเข้าไป แล้วก็ทำให้ชุดกลไกอ่ะ มันไม่ทำงานนะฮะ ก็อาจจะต้องแกะออกมาทำความสะอาดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันดีแล้วนะมันมันไม่เป็นปัญหาแล้วกับกลไกข้างในมันก็จะเป็นกับตัวนี้นะครับไอ้ตัวดำๆเนี่ย หากไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะลองข้างนอกได้ โดยการเอาแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กพวก พวกเหล็กดูดเด้อ เหล็กดูด แม่เหล็กจะเป็นแม่เหล็กพลังสูงก็ยิ่งง่ายเลย แม่เหล็กพลังไม่สูงก็ได้เช่นเดียวกัน พวกแม่เหล็กตูดลำโพงนั้นก็เป็นไปได้หมดนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะผม ดำเนินการมาจนถึงจุดนี้แล้วก็เครื่องก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมคงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนนะ จบเลยเนาะนะครับ ในการค้นหาจุดเสียแล้วก็ได้กล่าวอะไรไปเล็กน้อยนะครับ ก็เนี่ยครับ Panasonic เนี่ยครับนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับนะ ช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ